ไม่ควรห้ามผู้อื่นให้ทานวัชชะผู้ใดห้ามผู้อื่นซึ่งให้ทานผู้นั้นชื่อว่าเป็นอะมิตรผู้ทำอันตรายต่อสิ่งสามสิ่งคือ 1. ทําทำอันตรายต่อบุญของทายกผู้ให้ 2. ทํทอันตรายต่อลาบของปฏิคาหกผู้รับ สและตัวเองก็ขุดรากตัวเองกำจัดตัวเองเสียตั้งแต่แรกแล้ววัชชะผู้ที่ห้ามผู้อื่นซึ่งให้ทานชื่อว่าเป็นอมิตรผู้ทำอันตรายสิ่งสามสิ่งดังนี้แลวัชชะเราเองย่อมกล่าวอย่างนี้ว่าผู้ใดเทน้ำล้างหม้อหรือน้ำล้างชามก็ตามลงในหลุมน้ำคราม หรือทางน้ำโสโครกซึ่งมีสัตว์มีชีวิตเกิดอยู่ในนั้นด้วยคิดว่าสัตว์ในนั้นจะได้อาศัยเลี้ยงชีวิตดังนี้แล้วเราก็ยังกล่าวว่านั่นเป็นทางมาแห่งบุญเพราะการทำแม้เช่นนั้นไม่ต้องกล่าวถึงการให้ทานแก่มนุษย์ด้วยกันดังนี้อีกอย่างหนึ่งเรากล่าวว่าทานที่ให้แก่ผู้มีศีล เป็นทานมีผลมากทานที่ให้แก่ผู้ทุศีลหาเป็นอย่างนั้นไม่และผู้มีศีลนั้นเป็นผู้ละเสียซึ่งองค์ห้าและประกอบอยู่ด้วยองค์ห้าละองค์ห้าคือ 1. ละกามฉันทะ 2. ละพยาบาท 3. ละถีนมิทธะหดหูซึมเศรา 4. ีละอุทธจะกุกกุจจะฟุ้งซ่านรำคาญ 5. ละวิจิกิจชาลังเลสงสัยประกอบด้วยองค์หคือ 1. ประกอบด้วยกองศีลชั้นอาศคขะคือชั้นพระอรหันต์ 2. ประกอบด้วยกองสมาธิชั้นอาศคขะ 3ประกอบด้วยกองปัญญาชั้นอเสข่ะ4ประกอบด้วยกองวิมุตชั้นอเสข่ะ5ประกอบด้วยกองวิมุตติยานทัศนะชั้นอเสขะเรากล่าวว่าฐานที่ให้ในบุคคลผู้ละองค์5และประกอบด้วยองค์5ด้วยอาการอย่างนี้มีผลมากดังนี้